บัดนี้เป็นครั้งที่33ตรงกับวันที่12ทธันวาคม2568ที่ข้าพเจ้านางสาวสมุทรไทยย้มระยงเลขที่0-44ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระขวามปฏิเถระเจ้า องหลวงปู่สําเร็จ์ลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทางครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเลสุอันตระคันฉันตุเทวตาสาธธรมังมุนิราชาสาสุน,นันตุสาขาโมคขะทางสักเคกาเมจะรูบเบสีติสิกขละลัเตเตจันตาลิเขวิมาเนทีเปลเักเตจักาเมตาลุวะน,นัคาห์เเคหาวทุมิเกเตภูมมาจาย,ยันตุเทวาจาลาตละลาวิสมยะคาการดับนาคาติดทันตาสันติแยงยังมุนีวะลาวะจันังสาธหุย สาธวเมสุนันตุธรรมสนานการโลอยัมพันตาธรรมสนานการโลอยัมพันตาธรรมสนานการโลอยัมพันตาบทส่วนนมกาสิทธิคาถานามโอตสาภควะตตอรหะตสัมมาสัมพุทธสะนามโอตสะภะวะตตอรหะตสัมมาสัมพุทธสะนามโมตสาภควโตตอรหะตสัมมาสัมพุทธสะบทส่วนสัจจกิริยาคาถานาถิเมสนังอัญญพุทโธเมสานังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหโหตุสัพพธานาทิเมสนังอัญยังธรรมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหโหตุสัพพธานาทิเมสนังอัญยังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหโหตุสัพพธาบทสวดมหาเกนิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาเกลิโกนาโถ อัายะสัมภะนีนางโพเดโตวาปารมิสภะปโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจัวเจนะมะโหตุสัพพูปะถวะมะหะโณนิโกนะโตอิตายะสัมภะนีนางโพเดโตวาปารมิสภะปโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจัวเจนะมะโหตุสัพพูปะถวะมาโณนิโกนะโตสุขายะสัมภะนีนางโพเดโตวาปารมิสภะปโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจัวเจนะมะโหตุสัพพูปะถวะบทสวดมหาสมัยสูตร เอวันเมาสุตังเอกังสมัยยังพระกวาสกเกสุวิหารติกาปิลาวัตุสมิงมหาวันิมหาตาพิคุสังเกณนาสติงปัจ,จมาเตหิพิคุสเตหิสภะวานหันเตหิทัศสัยจัลโลกธาตุหิเทวตา เยปุเยนาสนิปติตาหนติภควันตังทัสสนายยาพิขุสังกัจจารโกจตุนังสุตาวาจกายิกานังเทวานังเอตเท้าโหสิอัยังขปะควะสเกสุมิหะลติกาปิลาวุตุสมิงมหาวันมหาตาภิกขุสเกนะสัททิงพจัมมเตหิภิกขุสเตหิสัเพเฮวาลาหเทหิตาสัยจารโลกาตุยิเตวตาเยปุเยนาสนิปติตาหนติภควันตังทัสสนายยาพิขุสังกัจจายนุนัมยมี ปีเยนะาปะควาเตนุปัสสังกัมเอยามาอุปัสสังกัมมิตวะปะควาโตสันติเกบาเจกะหาถาปัสยามาติอาตัโคตาเทวตาเสยะถาปีนามาบาลวะปุริโสสัมมิจิตังวะปะหังภาษาเลยยาภาสะลิตังวะปะหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวะเสยสุเทเวสุอันตรายิตาปะควาโตปุระโตปะตุลาหังสุอาตัโคอาตัโคตาเทวตาพปะควัาตามพิวาเตตวะเอกมันตัง อาถรรสุเอกับมันตังทิตาโคเอกาเทวตาปะกวโตสันติเกออิมังค่าดังอาพาสิมหาสัมยุยปมันนัสหมิงเทวกายาสัมฆาตาอาคัตมะหาอิมังตมะสัมยังทักขิตาเยาวะปิราชิตาสังคติียตขโคอปราเทวตาปะกวโตสันติเกออิมังค่าดังอาพาสิตันตระพิโคสัมมาทังสุติตังอันตโนชุกามังกัสูสารติวะเนตานิคเหตวะอินทิยานิลักขติปันทิตาติ อัตโคอัปลาเทวตาปะกโตสันติเกออิมังคาถังอภาสิกเชตวากีลังเชตวาปาริกังอินตาคีลังขาจามะเมจเตจารันติสุธามิวิมลาจะคุมาตาสุทันตาสุสุนักาติอัตโคอัปลาเทวตาปะกโต้สันติเกออิมังคาถังอภาสริเอเกจิพุทธังสสนัคาตาเสนาเตฆามิสันติอปยาบุมิ ปหายยามนุสังเทหงทังเทวกายยาปริภูเดสันติติอัตโภปกวาภิกุอมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกะธาตุสุเทวต,ตาสันนิปติตาหนติตาถากะตังตันไยะภิกขุสังคันจะเยปิเตภิกขเว ไอ้เหตุสุขปฏิตามภมทานฐานโตสมาสัมพุทธเตสัมปิะคอนตานังเอตตาปะมังเยวะเทวตาสันนิปติตาไอ้เสุขเสยธาปีไมหังอิตาลีเอเยปิเตปิกเวภวิสันติอนาคาตัมภมทานฐานโตสมาสัมพุทธเตสัมปิะคอนตานังเอตตาปะมังเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยธาปีไมหังอิตาลีเย เอตละหิอาจิคิสะสามีปิกเวเทวคายานังนามานิกิตาอิสาสามีปิกเวเทวคายานังนามานิเทศาษาษาีสะสามีปิกเวเทวคายานังนามานิตังสุนัทฐานาทุกั์มานัสิกโลท้าสีสะสามีทิเอวันบันเตติโคเตปิคุปปกวโตปัจจรส,นสนุสงพระวาเอตัถวจะสีโลกัมนุกกาสามียะทัพุมาตาทัศิตายิกิ เยสิตาขีดิคราลังพระหิตทตาสมัยตาปุถุสิหาวาสนาโลมหังสัมพิสัมมุหนงอทตตะมนาสะจุตาวิปัสสนามนาวิญโยปัจจสเตยตวเวนิกะปิลาวเทวิตตัวมติยิสถาสาวเกสัสเนระเตเทวขยะปิกตาเตวิชันนะท้าปิโกเตจัตตาบามะกุลุงสุตวะพุทัสสานังเตสัมปะตุโลหุยานังอมนุสสนะทัศนะอเปเกสัตมะตะกุงสหสังอสัตตลิงสตังเอกเกสหสานาอมนุสสนะมัตสุงอเปเกนตัมมัตกุงที่สาสปาพุทธตอุหุนตาจัสสพังอภิญญา ว่าเ่อกิดจะว่า,วาจะจาพมาจจะโตมันดีฉัดาสาวกเกศจัตเเนระเต เทวกายาภิกขตาเตวิชานาถภิกโวทเทวหังกิตาอิสัมิกิตาหิอนุวัโสอนุกุปพโสสัตสหัสสังไยะขับขมักปิลาวตวารอิติมันโตจุติมันโตวนมันโตอสติโนมตมนาภิกขบุพิุนางสมิติว่านางชาสหัสสหมะวตัยยขานันตวินโนอิติมันโตจุติมันโตนาวันโตยัสสิโนมตมนาภิกขบุพิุนางสมิติว่านางสัตคีาติสหัสสัยขานันตวินโนอิติมันโตจุติมันโตนาวันโตสิสิโนมตมนาภิกขบุพพิคุณนางสมิติวสายนานัน ตาวินิโนอิติมโตชุติมโตวนนงมันโตอิสัตติโนโมทัมมานาปิกขโมพิคุณนางสมิติวันนางเวสามิตาปจัจสถานะนั้นตาวินิโนอิติมโตชุติมโตวนนงมันโตยสัสติโนโมทัมมานาปิกขโมพิคุณนางสมิติวันนางกุมิโลลาสคาหิโกเวปุลาสวินเนจานังพินโยนางสาตาสาธาสังยะขานังปายิรปัสติกุมิโลลาสคาหิโกโสปะคาสมิติวันนางปุริมาติิปุรมาจัติสังราชาชาติละโตปจัสจติคันทับวัง คันธพานาอธิปติมหาราชยศสิสงบนตาปิตัสสะพาวอินทนามามหาวลาอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสสินุโมธรรมนาปิกมุนปิกุณังตมิติวนังทักขีนันจัติสังราชาวิรูละโหตะปัสสะสติกุมันทานังอธิปติมหาราชยศสิสงบนตาปิตัสสะพาวอินทนามามหาวลาอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสสินุโมธรรมนาปิกมุนปิกุณังตมิติวนังปัจฉิมาจัติสังราชาวิรุปโคปัสสะสติโก นาค่ะนังอาทิปติมหาลาชายยศสิสงบนตาปิตัสสะพโวอินทนามามาปะาลายทิมนโตชุติมันโตน้มนโตวิศจริณมุธรรมนาปิกมงปิกุณังตมิติมนังอุตลานจัตทิสังราชากุเวโรตับาสสติยาค่นางอาทิปติมหาลาชายสสิสงบนตาปิตัสสะพโวอินทนามามาปะาลายทิมนโตชุติมันโตน้มนโตวิศจริณมุธรรมนาปิกมงปิกุณังตมิติมนังปุริมาจัตทิสังทัตตะลโถทักขีในน้ำวิรุังโกบาลิเมน้ำวิรุปโกเวโรอุตลานจัตอุตตะลังจัต อุตตาลางทิสังจาตารุเตมหาราชาสมัญจาจตุโรทิสัตจตารมณะอันต,นนตังสุวันนี้กับอิวัตวเวเตสัมายาวินโนตสาอังคุวะจะนิกาสัทธามายะคุเตนทุเวเตนทุอิปูจาวิภูตเถระ วิภูจะวิภูโตสหะจารโนกามาเสดุจะกินุคันธุนิคันธุจะวันนาตัวอบะมันโยแต่เทวสุตโตจะมาตลิจิตาเสงนุจะคันธโปนโลละจ่าจารโนสาโปอาคูปัจจสิโคเจวะติงพะโลสุริยาวัชสาเอเตจัดเยจาราจารโนกันทว่าสหะราชุบิโมธมนาภิกขมงภิกุนังจะมิติวนังอาัากุณาภาษานาคาเวสลาสาหะตจักากัมภารสัตตะลาอาคูปายาคชาญาติพิยามุนัฐตะลธาจ่าอาคูนาคายาสตสิงนเอลาวันโนุมหานาโคสุปะคันจะมิติวนางเยนาคละเจสหะสาณะ Titi pati sapa kibisu Dan cak kuih Haya sate Orang masyarakat Dah iti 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 Satu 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 นาคาราชานามาสิทุปนันตโอเคมามากาสิปุตโศน,นาาหีอิวาจาหิอุปาวะหัยันตานาคาสุปนานาสันนาสารนามกังสุภุทังชิตาวาชิระหัตเถนะสมุทังอสุราจิตาภาตโลวาสาวาเสเตอ,อิติมันโตยัสสิโนกาละกัญชามาบิสมาอสุราธนะเวคาสาเวปจิติส ah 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 ja ah ุจิติจัปหานาโตนโมูจีสาหัสตะจัปริปุตานังสะเพเวโลจนามกัาสานาหิตวะปะลิงเสนังลหุพระธรรมุปาขมุสามโยธานิพันธันเตภิกขุนางสามิติงว่านางอาโปจเทวาปัจวีจเตโชไว แต่ฐานคมว่าลุนาวัลุนาเทวาสมโมจยาสาสาสหเมตตากวินาคากาอาคูเทวาวิจั อาคูเทวายัสสติโนทัศเสเตทัศธากายาสเปนนานันตวันนีโนอิติมันโตจุติมันโตน้มันโตอิสตีโนมุธมนาปิกมุปิกุนังตมิติวันังเวนะทูจะเทวาสาลิจะสมาจัะทวีมาจะนุสุเปนสาธิวาจะน้ำมัคุปุรากิตาสุริยสุเปนสาธิวาสุรียมัคุปุรากิตานัคตานิปุรากิตวะอาคุมันตะวลากาวเวสุนังวาโสเสเถสโกปะคขปินทัตโตทัศเสเตทัศธากายาสเปนนานันตวันนีโนอิติมันโตจุติมันโตน้มันโตอิสติโนมุธมนาปิกมุปิกุณังต โลชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวัลุนาสะธัมมาจะอะจุดาจะอเนสกาสุเลยยาลุจิลาอากูอากูวาสัมณีสิโนทัสเสเตทัสธะกายสปินานาต่อหนิโนอิติมันโตชุติมันโตนะมันโตทัสสีโนมมธรมนาปิกมุงพิกุนางสัมิติงวะนางสัมมนามหาสัมมนามนุสามนุสุจุติทิธาปสุจิกาอากูอากูมโนปทุจิกาอาถาคูหะระโยเทวาเยจาโลหิตวา วาสินโนปะราคามหาปะราคะอากูทยยสสเ,เทวายัสสิโนจะเสเตทัสสะธากัยยสะสเพนานันตมนินโนอิทิมเตุสติมันตโตนัมันโตสะสินโนมมทัมนาปิกาม,มุพิกุนังสัมิติวงวะนางสุกาการุม,มาหาอนนาอากูเวคานาสสาสะาโอตาตาคาัยอหะปะมุขะอากู เทวาวิจขนะจตธรรมตาหัลคชามิสกาจัตยัสสิโนทเนยังอาคาปจุโนโยทิสาภิวัติทัสเสเตทัสตากายาสเปนานันต์วันนี้โนอิทิมตโตชุติมตโตนามตโตสติโนโมทัมนาภิกขมุภิกุนางสมิติวะนังเขมิยาตุสิตายามากาทกาจัตยาสิโนสมิตกาลามาเสธาโชตินามาจาสวานิมารติโนอาคูอาถาคูปัญิมิตาทัสเสเตทัสตากายาสเปนันต์วันนี้โนอิทิมตโตชุติมตโตนามตโตสติโนโมทัมนาภิกขมุภิกุนางสมิติวะนังสาเทเตเทวานิกายาสเป นันตวนิโนนามาณวเยนะอคันจุงเยจัดเยจัดทิสาสหะปวุจชาติมังคีลังโอคาตินะมานาสวัฏเถเคมคาตลังนาขันจันถังวสิตาติตังสุภรมาบาลมตโตจักุนตาอิมติอิทิมาโตสาสันนกุมารโลติสัโสจะสสุบคาสมิติวนาสัสสัมมมลกนังมหาพมาพิติทัติอุวะปโนชุติมันโตวิสมากายโยยะสัชิโสทัสเสตาอิสระอากุปเจกะวะสาวติโนเตสัญจา มาชาโต coating, อ,อ, ute, อ, piercing, อาคาริโตเปริวาลิโตเตจัสเปยพิกเตสเศนเตเดเวสมาเมเกมาลสเณรพิกามิปัสสะกันะหะสมาธิยาเอทาขันธ์าตุภัณฑธาตุรกเกณฑ์ภันธามดูโอสมันตาเปริวัลิธามาอุปจิตทักจินาอิติตตามาเจโนกันหาเศรษฐะเปย์สัยปานินาปะล ตาลมาหัจจะสา,ารังกตัมวันเิระวังยาตาปูสโกมิโคธนายันโตสาวิชุโคตทาโสาปจุทวัติสังคุโตอาศัยยังวสเสตจารสภังบิญญาว่าวาคิดตวันจจคุมาตโตมันดิสถาสาวเกสัสเสนรเตมาลเสนนาภิ มาลเสนาพิกตาเตวิชานาถาพิกโวเตจะอาตาปมกะลงสุตัวพะพุทธศาส,สนานางวิตาลกีปะกมุงเนสังลงมปิอิชยุสับเพวิธีจะสังฆามาปยาติตยยสจิโนโมทันติจากพุพเ,เตหิสาวเกเตชาเมสุตาติบทสวดจุลราชยปาปกรณ์นะณโมเมพุทธเตชะสาชัสสาละตันตยะธรรมมีกาเตชาประสิทธิประสิเทวานารายยปะ ละเมสุราสิทธิพรมมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมพีลักขกาสามูทากตุงคังขาจะพรมมาชัยยะประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธารณีธารณีอุตติอุตตินาตินาติชัยยะชัยยะขะคนละตนละนิสัยนิไใสยเสน,นะเมลุรลชาชพลพลนะละชีชัยยะชัยยะคัมพีละสมพีนาเคนะทนาคีปีศาจับกูตะกาลี ชยยชยยะทุนนีมิตาโลคีชยยชยยะสิงคีสุธาธนานมุขชาชยยะชยยะวัลุณณมุขสาตาชยยะชยยะจำปาทินาคกุละคันทกชยยะชยยะคันชะคนนาตุลงสุกะลาผู้ชงสิหพยาคีปาชยยะชยยะวัลุณะมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีบุณะ สุธินารดีชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธรณีตะเลสถาสุชยชยชยธรณีสานตินสาถาชยชยมังกาลาดลัญญาภาวเคชยชยวรลุนนยาเคชยชยลักขเสสุระพูชาเตชา ชัยยะชัยยะพัมเมนะทาขนาชัยยะชัยยะราชาธิราชชายชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกะฟุท้าสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุลโคชัยยะชัยยะนาโควิลุลหะโกวิลุปะตโขจันติมาลวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโลวะลุโนบิจะอคิ วายโยจะปาชุนโหกุมาโลทาตาละาาลัทธโกอัฏฐะลาสะมหาเทวสิทธิสิทธิตาปะสะอทาทโยอิสิโนสาวกาสัมภาชัยยะลาโมภาวะภวันตุเตชัยยะธโมจะสังโคจะทะสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสตถีภาวันตุเตมมาาปปาเอเตนะ พุทธะเตเชนะโหตุเตชัยมังคลังชัยโยปิพุทธะสิลิมาโตอายังมาลัสสะจปปปิมาโตปะลาชัยโยออโคสยามโพธิมันเทปโมติตาชัยยะตาถาพมคานามเหสีโนชัยโยปิพุทธะสิลิมาโตอายังมาลัสสัปปปิมาโตปะลาชัยโยโุโคสยามโพธิมันเทปโมติตาชัยยะตถา อินทคานม ah ino, ามาเหสีโนชโยปิพุทธศาสิลิมาโตอายังมลาลาสัจปาปิมาโตปาลชาชโย و, อุโคสายามโพธิมันเทปโมทิตาชายัต,ตาทาเทวาคานม ah ino, ามาเหสีโนชโยปิพุทธศาสิลิมาโตอายังมลาลาสัจปาปิมาโตปาลชาชโยอุโคสายามโพธิมันเถ ปโมทิตาชยตาทาสุปนนาคนาเมเหสีโนชโยปิบุษสสิริมาโตอายังมลัสสะจัปิมาโตปลาชโยอุโคสยามโพธิมัเทปะโมติตาชยตาทานาคะคนามเหสีโนชโยปิพุทธสสิริมาโตอายังมลัสสะจัปิมาโตลาชโยโอโคสยามโพธิมัเทปะโมติตาชยตาทาสัพพมาคนามเหสีโนชยันโตโบธิยามุเลสกยานังนันทวัตโนเอวังตะวัง วิทยโโหหิชย hehe, ชันสุเชอมังคะเลปรลชิตาปัลังเกสีเจปัทวิโปคะเลปิเศกเจสปะพุทธานังอะคาปโตูโมทิติสุนคตังสุมังคะลังสุปปาตังสุขุติตังสุขโนสุมุนุโตจัสริยตังพัมมจาริสุปปัทกินังกายกรรมังวจกรรมังปัทกินังปัทกินังมโนกรรมังปณิติเตปัทกินาปัทกินานิกะตะวานาลพัณฑเตปัทกินเตอะทะลัทธะสุกิตาวิรุลละหาพุทธาสาสเนโลอะโลคาสุกิตาโหทะ สหสัมเพหิยาติพีสุนันตุโคนโตเยเทวะอจสมิดธานอธิคาตาธิคายุกาสถาหนตุสุกิตาหนตุสัพพดาละขันตุสัพพัสตานังละขันตุชินาสาสะนังยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนละถายุตตาเลเรปวัสสันตุวัสสังวัสสาวะลหะกาโลคาจุปัฏทวะเตสัง นิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุอรหันตุยาถาลหังบทสวดธรรมะนิยามะสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมัยังพระกวาสาวัสาวัติยังวิหารติเชตวาเชตวเนานากะ ปินทีกัสสะอาลาเมตันตลาโขภกวะพิขุอามันเตสิพิกวติภะภะทันเตติเตพิขุภกวะโตบัจโสสุภวะเอตัธวะจะอุปาทาวะพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวะจะถาคตานังทิตาวาสะสาถาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจติตังตถาคตโอภิสัมพูชาติอภิสัมเมติอภิสัมพูจิตวาอภิสัมเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปนะ ปัญญาเปติวิวัลติวิ our, ภา, ate, าชติอุตานิกะโลติสัพเพสังขาราอนิจจติอ <cielo>. ุปาทาวาภิกเวตถาคตาณะอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาถาตุธรรมาติตตาธรรมานิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคตัวอภิสัมภูชาติอภิสัมเมติอภิสัมพูชิตวาอภิสัมเมตวาอาจิกาติเทเสติปัญญาเปติปัญญาเปติวิวัลติวิภาชติอุตานิกะโลติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวะพิกเวตาถาคตานะอนุปาทาวะตถาคตานางทิตาวะสาธาตุธมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมาอนันตติตตังตาถาคโตอะพิสัมพุชาติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสัมเมตวะอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญญาเปติวิวารติวิวาจติอุตานิกาโลติสัพเพธรรมาอนัตติติอิธรมาวโจรภะวาอตมนาเตพิขูภะวะโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดพัทเทกลตะคาถาอาตีตังนานวาคเมยยะนาปติกังเขอนาคาตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพงองสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาตีตัมปะฮีนันตังอปตจ่าอนาคาตังสิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยทำมังตถาตถาวิปัสติอสังหีลังอสังกุปังตังวิธามนุปัลวะเย ผู้ใดเห็นทำอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงี้นขอนแคนเขาวควรพอปูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจจะมาตับปังโกชันนามชัญญามะละนางสุเวความเพียนเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาฮีโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะปัจจุาะพราะการผัดเพียนต่อมาจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาบิงอโหรตะ มะตันทีตังตังเวพาเทกะลาโตติสันโตอาจิคาเตมุนิมุนิผู้สงบย่อมกก่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจขานทั้งกลางวักนกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดี๋ยวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวขาปัจจเวขานะ สัพเพสังขาราอันนี้จะสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปรธรรมนามรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามาทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากพะเกิดขึ้นแล้วเก็บ แก่เจ็บตายไปสัพเพธมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไ,ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอะทุวงังชีวิตตัง้งชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวงังมรลันังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามาลีตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรละนะ ปาิโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนีอตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงวัลนางเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตะควรที่จะสองเวชอะยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนคันปราจากวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอทิเสสะสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงขะลังอีกวางประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรานถังหาประโยชน์มิได้อันนี้เจ้าจะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาวยธรรมมิโน,โนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอุปาชิตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปะสโมโสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามลันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มาลิงสุจะมาลิสาเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายเตตะเทวะ่าห่างมาิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาะทิเมเอตะท้าสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเ่เราเลยบทสวดเมตตาย,ยังกิจิยังกิจิสุสารังกัมังสามเพหี พรเตหิกตังคุณยังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงฐานเนอ ิคาตาทิคายูกาศรธาหอนตุสุกิตาหุนตุทุขะปมุจันตุมาตาปิตาสุกิตาหนตุทุขะปมุจันตุสพเพยติกาสุกิตาหนตุทุขะปมุจฉันตุสพเายติกาสุกิตาหตุทขะปมุจันตุสพเพปิสาสพเพยขาสพเปตาสุกิตาหอนตุทุขะปะมุจฉันตุสพเนะคะตา สุกีตาหุ่นตุทุกขาปมุจันตุสัพเพเทวาสุกีตาหุ่นตุทุกขาปมุจันตุสัพเพสามมตีนางสัมมีชานตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตฯอคันติมายาอิติปะคะวานะโมโพธิสัตโตฯอคันติมายาอิติปะคะวานะโมโพธิสัตโตฯอคันติมายาอิติปะคะวา พันติธานะคะถา,ายาเทวตาสันทิวิหารละวสิเลถุปเปคาเลปติคาเลตหิงตหิงตาธรรมันธาเนน,นะภวันตูปุชิตาสวดิงาาาาคารลนาติธามิหารลมันเตเลติลาจัมาชา นาวากาจัพิกกวสารามิกาธนาปฏิอุบาสกคามาจเทศนิขมาจเอิสราสัมปานาพุตาสุกิตาพระวันตุเตชาลาพุชายเกปิจาราสัมภวะสังติเตชาตาเถวปปาติกานิยานิกังธรรมาวะลังปฏิจเตสัมเพปิตุขสักโลนะตุสังขยังทัดุจีลังสตังนัมโมธรรมติลาธรรมมาทลาจักุคาราสังโฆโหตุสัมมาโควาอถายาจะหิตายาจะามเหราขตุสันนโมสัมเพปิธรรมาจารีโนุทิงสัมปาปุเนยามัธเมอริยะปเวติเตปัสสนา โหตูสปีปานินโนพุทธศาสนเนทำสัมมาทารังปวชันโตกาเลเทโวปวัสตุโุธิภาวายะสัตตานังสัม,มิทันสม,มิทังเนตุเมธะนิม,มาตาปิตาจารตราชังนิจังละขันติปุตตะกังเอวังทมเมนะราชาโนประชังละขันตุสัปทา เทวตาเวยโยชนะคาถาทุกขาปตตาเจนิทุกขาพยาปตตาเจนิพยาโสกปตตาเจนิพยาโสกปตตาเจนิโสกหโหตุสเพปีปานิโนเอตตาวตาเจอัมเหสัมปะหัง ส aka, are who are who are ัมภะตังปุญญะสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมมาสัมปติสิทธิยาทานังตะตันตุสัทายาสีลังลักขันตุสัพพะทาภาวนาพิเทตาหุนตุขันฉันตุเทวตาขตาสุมังคลักขาถาหุตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติหุนตุนิรันตะลังหุนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธามานุภาเวนะสั เวนะโสติโหดุนิรันตลังโหงตุสพังสมังคลงังลคัคตุสัพเทวตาสัพะสพะสังฆานุภาเวนะโสติโหดุนิรันตลัง สัพเพพบุธาปะลปตะปจิกานันเจยังพลังหันตานันจเตชินาละขังพันธมีสัพปโสสัพเพพบุธาปะละปตะปจิกานันเจยังพลังหันตานันจเตชินาละขังพันธมีสัพปโสสัพเพพุธาปะลปตะปจิกานันเจยังพลังหันตานันจเตชินาละขังพันธมีสัพปโสสัพเพพุธาปะลปตะปจิกานันเจยังพลังหันตานันจเตชินาละขังพันธมีสัพปโสสัพเพพุธาปะละปตะปจิกานันเจยังพลังหันตานันจเตชินาละขัพันธมีสัพปโซ สัพเพพุทธาปัจรปตปจิกานันจะยังพลังอาันตานันจะติชินาละขังมันธรมมิสปะโสสัพเพพุทธาปัจรปตปจิกานันจะยังพลังอาันตานันจะติชินาละขังมันธรมมิสปะโสสัพเพพุทธาปัจรปตปจิกานันจะยังพลังอาันตานันจะติชินาละขังมันธรมมิสปะโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ ที่ข้าพเจ้านางสาวสมุทัทยยังประยงได้สวดสาธยายพระพุทธมนนี้ข้าพเจ้าขอน้อมกล้าวอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบระมราชินีนาถพระบระมราชชนนีพันปบีหลงผู้เสด็จสู่สวรรคา่าลย ขออันนี้สรงแห่งผลบุญนี้จงเป็นสัพพาริศิริมงคลแก่ข้าพเจ้านางสาวสมุทาย,ยันประโยงค์และครอบครัวให้แคลค่าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบทำคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดํารงอยู่ในความดีงามตลอดกาลลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในในบุญกุสลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเสถีฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูลเลได้จะสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิตานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลเป็นสิริมงคลแก่ครูแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเถิด